สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 มานำเสนอครับ ไทยเหนือคาดหมายเสมอ เสาร์อาทิตย์ ทุกคนก็อยากสบายๆ อะไรที่หนักกระบาลถ้าไม่จำเป็นไม่มีใครอยากนำมายัดหัว ฉะนั้นวันนี้เราคุยกันสบายๆสักวัน การเปิดประเทศตั้งแต่ 1 พฤศจิกาของนายก บวกภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นำร่องและบวกดวงประเทศ ยามมันจะรุ่งนะ ต่อให้ร้อยหมาพันแมวมาฉุดก็ฉุดไม่อยู่ เรื่องมันเป็นยังไง ผมจารนายเองไม่ค่อยประสา ขอลอกจากคนที่เขาเป็นประสามาให้อ่านดีกว่า ขออนุญาตเจ้าของผลงานทุกท่านที่ผมลอกวันนี้ ด้วยเห็นคุณค่างานท่านว่ามีคุณต่อประเทศ แบไต .com ณัฐวุฒิแสงชูวงศ์ โฮมแบไตบุช รัสเซลโค ดาราฮอลลีวูดชื่อดัง ทวิตภาพและวิดีโอสถานที่ต่างๆในภูเก็ตและกรุงเทพ ในการบินมาถ่ายภาพยนตร์เรื่องใหม่ The Greatest Beer Run Ever ที่ถ่ายทำในประเทศไทยและนิวเจอร์ซีย์กำกับโดยปีเตอร์ ฟอเรลลี่ ประกบกับนักแสดงรุ่นน้องแซค เอฟรอน ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพด้วยเช่นกัน ฉากหลังในเรื่องคือเวียดนาม วันนี้ 14 ตุลา โคลโพสต์ภาพตัวเขาเซลฟี่กับทิวทัศน์ในกรุงเทพบนทวิตเตอร์ส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่า Lost in Bangkok รวมทั้งโพสต์ภาพเสาไฟฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนที่ระโยงระยางอยู่บนถนนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ และเขียนแคปชั่นแบบติดตลกว่า Bangkok Dreaming ก่อนหน้านี้โคลบินมาลงที่จังหวัดภูเก็ตและกักตัว 14 วันตามมาตรการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งโคลทวิตชื่นชม ผมขออธิบายมาตรการกักตัวแซนด์บ็อกซ์ในไทยให้ชัดเจน ถ้าคุณฉีดวัคซีน 2 เข็ม คุณสามารถบินมาลงที่ภูเก็ตและกักตัวเป็นเวลา 14 วัน และเข้ารับการตรวจเชื้อโควิด 4 ครั้งบนเกาะภูเก็ต ไม่ใช่แค่จองพักนะ แต่นอนบนเกาะเลย หลังจาก 14 วัน คุณจะไปเที่ยวที่ไหนในไทยก็ได้ โคทวิตเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม โคยังกล่าวว่า ตอนนี้ผมมาถ่ายหนังในไทย การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในรอบ 2 ปี ก็รู้สึกแปลกชอบคนแปลกแต่ก็รู้สึกดีมาก ขอผมพูดถึงประเทศไทยหน่อย นี่เป็นสถานที่โปรดสำหรับหลายคน แต่ผมไม่เคยมาสักครั้ง ผมเคยมาแค่เปลี่ยนเครื่องที่สนามบินในกรุงเทพประมาณ 6 หนได้มั้ง นักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์จาก Gladiator ยังกล่าวชมโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ว่า รัฐบาลไทยมีสิ่งที่แจ้งชื่อว่าการกักตัวแซนด์บ็อกซ์ซึ่งถ้าคุณฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม คุณสามารถบินมาลงที่ภูเก็ต และไปไหนมาไหนที่นี่ได้อย่างอิสระ นอกจากนี้เขายังชมคนไทยว่า คนไทยเป็นมิตรมาก ต้อนรับเป็นอย่างดี และแน่นอนว่าอาหารไทยก็อร่อยสุดๆ ดังนั้นถ้าคุณผ่านการล็อกดาวน์และรู้สึกอยากจะออกไปเที่ยวเมื่อประเทศคุณเปิด ขอให้ลองมาภูเก็ต ผมมั่นใจว่าที่อื่นๆในประเทศไทยก็น่าจะมีเรื่องราวดีๆให้แบ่งปันเช่นกัน แต่ตอนนี้ผมคิดว่าการกักตัวแซนด์บ็อกซ์จัดขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว ยังมีแค่ที่ภูเก็ตเท่านั้น ครับ เท่านี้โคก็ทำให้อิจฉากันตาแตกอยู่แล้ว ยังเพิ่มอุณหภูมิโดย Australian Embassy Thailand โพสต์ข้อความนี้ Australian Embassy Thailand คุณรัสเซลโครนักแสดงและผู้กำกับที่เกิดในนิวซีแลนด์ และเป็นหนึ่งในตำนานของคนออสเตรเลียเดินทางพำนักที่กรุงเทพ เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในไทย มีสถานที่ไหนในกรุงเทพและประเทศไทย ที่อยากให้นักแสดงชื่อดังคนนี้ไปถ่ายเซลฟี่ด้วยอีกไหมครับ เขียนมาแนะนำกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ เพื่อให้รู้จักรัสเซลโครมากขึ้น ผมอ่านที่วศินดำรงรัตน์โพสต์ขออนุญาตยกมาเลยนะ วศินดำรงรัตน์อยู่กับคนหล่อคนดีด้วย เพื่อนๆที่ชอบดูหนังฮอลลีวูดคงจำรัสเซลโครพระเอกฮอลลีวูดได้นะคะ คุณรัสเซลทวิตว่ามาถ่ายหนังที่ภูเก็ตของไทยค่ะ Motor War รัสเซลโครซูเปอร์สตาร์เจ้าของรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยมจากเรื่อง Gladiator ทวิตว่า มาถ่ายหนังที่ภูเก็ต บอกชอบเมืองไทยและคนไทย และชื่นชมรัฐบาลไทยที่มีนโยบายยอดเยี่ยม คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่สุดวิเศษ เหมาะกับนักเดินทางและนักท่องเที่ยวมาก เห็นไหม จู่ๆไม่คิดไม่ฝัน รัสเซลโครดาราฮอลลีวูดรางวัลออสการ์ก็ปลุกไทยที่คอพับคออ่อนทางท่องเที่ยว ให้ตั้งแข็งได้ถูกที่ถูกเวลาดีเหลือเกิน จากปลายปีนี้ไป ท่องเที่ยวไทยตลาดไม่แตกด้วยนักท่องเที่ยวก็ให้มันรู้ไป The Greatest Beer Run Ever มาจากหนังสือสะท้อนความระห่ำหักเพราะรักเพื่อนของทหารผ่านศึกคนหนึ่ง สงครามนั้นบัดซบ ที่สวยงามในความบัดซบคือเพื่อน ผมเคยอ่านที่เขาแปลย่อๆ ในเว็บหนึ่งนานแล้ว แต่เป็นนานที่ฝังจำ เห็นข่าวมาถ่ายทำเป็นหนังค้นอ่านซ้ำอีกทีจากเว็บไซต์ ก็ขออนุญาตคัดลอกด้วยความเคารพดังนี้ จอห์น ชิกกี้ โดโนฮิล ตำนานทหารผ่านศึก ผู้เสี่ยงชีวิตส่งเบียร์ให้เพื่อนท่ามกลางกระสุนสงครามเวียดนาม by ชัยพล มัช 25 2021 ไม่มีอะไรที่เพื่อนทหารทำให้กันไม่ได้ โดยเฉพาะทหารผ่านศึกที่ปลดประจำการก่อนเพื่อนร่วมรบย่อมรู้ดีที่สุดว่า เพื่อนในสมรภูมิต้องการอะไรมากที่สุด และนั่นก็คือเบียร์ ในปี 1967 สงครามเวียดนามกำลังถึงจุดเดือดสุด มีทหารอเมริกันมากถึง 11,000 ชีวิตที่เสียไปในการรบครั้งนั้น แต่สำหรับทหารในสังกัดมารีนคอฟนามว่า จอห์น ชิกกี้ โดโนฮิลทหารผ่านศึกจากสงครามเวียดนามที่ประจำการครบ 4 ปี ได้รับอนุญาตให้ปลดประจำการ กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดในอเมริกาก่อนเพื่อนร่วมรบ ซึ่งเป็นการหมุนเวียนปกติของกองทัพ ในขณะที่โดโนฮิลอยู่ที่บ้านในเมืองอินวูด เขาต้องเจอกับศพทหารเพื่อนบ้านมากมายที่ส่งกลับมาฝังในบ้านเกิดของตน วันหนึ่งโดโนฮิลนั่งดื่มอยู่ที่บาร์และได้พูดคุยกับบาร์เทนเดอร์ทั้งสองเห็นตรงกันว่า ทหารที่กำลังรบอยู่ในเวียดนามตอนนี้เป็นฮีโร่ที่น่ายกย่อง พวกเขาควรจะได้รับคำชม พร้อมกับส่งเบียร์เย็นๆสักกระป๋อง ระหว่างที่นั่งฟังโดโนฮิลเข้าใจความรู้สึกนั้นได้ดีกว่าใคร พร้อมกับคิดถึงเพื่อนร่วมกองทัพที่กำลังรบอยู่ในตอนนี้ขึ้นว่า คิดว่าพวกเขาน่าจะต้องการเบียร์เย็นๆสักกระป๋องจริงๆ ว่าแล้วก็ตัดสินใจเก็บกระเป๋าพร้อมหิ้วเบียร์เย็นๆเพื่อไปฝากสหายในกองทัพกลาง war zone ในเวียดนาม I came to bring you a beer. การเดินทางใช้เวลามากถึง 2 เดือน แน่นอนว่าเบียร์ที่นำไปด้วยถูกดื่มไปจนหมดเกลี้ยงระหว่างการเดินทาง แต่เขาก็ไม่ลืมแวะซื้อเบียร์ข้างทางเท่าที่จะหาได้ไปแทน และได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่รบ เพียงเพื่อนำเบียร์ที่แม้จะไม่เย็นแต่รับรองว่าจะสดชื่นเข้าไปให้เพื่อนร่วมรบได้ดื่ม พร้อมพูดคุยกันอย่างคุ้นเคยท่ามกลางห่ากระสุน ซึ่งไม่ใช่เพียงจุดเดียว แต่โดโนฮิลเดินทางไปทั่วเวียดนาม เพื่อหาเพื่อนทีละคน พร้อมเบียร์คนละแพ็ค วีรกรรมของโดโนฮิลยังคงเป็นตำนานในหมู่กองทัพอเมริกา ที่ยกย่องความระห่ำเพราะรักพวกพ้อง ทำให้ทุกคนที่ได้เจอโดโนฮิลในสมรภูมิมีกำลังใจ มีความหวังเชื่อว่าจะต้องรอดชีวิตกลับบ้านได้แน่ เป็นการส่งเบียร์ที่สร้างกำลังใจให้ทหารที่สูญเสียเพื่อนร่วมรบในสงครามที่ยาวนาน และแม้จะไม่ค่อยมีคนเชื่อในวีรกรรม beer run ระดับโลกของเขามาเป็นเวลาหลายสิบปี ในที่สุดปี 2017 ชิกกี้ก็ตัดสินใจออกหนังสือเล่าเรื่องราวพร้อมภาพถ่ายที่บันทึกไว้ตลอดในชื่อ The Greatest Beer Run Ever: A True Story of Friendship Stronger Than War เพื่อยืนยันวีรกรรมสุดยอดของตัวเอง ไม่มีอะไรที่เพื่อนทหารจะทำให้กันไม่ได้ เป็นตำนานที่ส่วนหนึ่งเริ่มมาจากจอห์นชิกกี้โดเนฮิลคนนี้แหละครับ ทั้งหมดนี้สอนให้รู้ว่า เหนืออิจฉา เหนือแช่ง เหนือด่า คือปาฏิหาริย์บวก ปัญญาประยุทธ์ฉุดประเทศฟื้นก่อนกาลเวลา เอายกมือไหว้กลางจอซะอีกทีสิ ไอ้ทิดแมว รีรออะไรอีกล่ะ วันเสาร์ที่ปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ